สวัสดีค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะร่วมกันปฏิวัติการใช้ base makeup ก่อนหน้านี้เนี่ยพิมได้โพสต์รูปใน IG ไปนะคะ ว่าพิมจะเลิกทนกับปัญหารองพื้นตกร่องนะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆท่านไหนในที่นี้ยังคงทนกับปัญหานี้อยู่บ้าง คือเป็นคนที่แบบมีริ้วรอยนะคะ อยากจะใช้รองพื้นเนี่ยมากลบนะคะ มาลดเลือนริ้วรอยร่องลึกเหล่านั้นนะคะ แต่ปรากฏว่ายิ่งกลบยิ่งชัดยิ่งลึกนะคะทำให้ crack เป็นร่องระหว่างวันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพิมจะพาคุณไปฟังถึงสาเหตุนะคะ แล้วก็วิธีที่จะจบปัญหารองพื้นตกร่อง แถมยังจะพาไปดูผลลัพธ์แบบ all day proofing อีกด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าสาเหตุของรองพื้นตกร่องคืออะไรค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ เมื่ออายุของเราเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะคะ ความชุ่มชื้นในผิวของเราเนี่ยก็จะลดลงนะคะ ความสามารถในการผลิตไฮยาลูรอนในร่างกายของเราก็ลดลงนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดการยุบตัวแล้วก็เกิดเป็นริ้วรอยร่องลึกต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการจะซ่อนไม่ให้ใครเห็นนะคะ แต่ด้วยการใช้รองพื้นหรือ BB ทั่วไปมาปิดมากลบเนี่ยนะคะ กลับทำให้ริ้วรอยเหล่านั้นชัดมากยิ่งขึ้น เป็นเพราะผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยนะคะ ไม่มีส่วนผสมของสารบำรุงนะคะ ไม่มีส่วนผสมของสารให้ความชุ่มชื้น แล้วดีไม่ดีนะคะ บางตัวเนี่ยยังแถมนะคะซิลิโคนชนิดอุดตันนะคะ ไปบล็อกผิวของเราจากความชุ่มชื้นอีกด้วย นี่แหละค่ะสาเหตุหลักของการที่รองพื้นตกร่องในวันนี้พิมจึงอยากแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะคะ คือ Eucerin HYA CC Cream นะคะ เรียกว่าเป็น CC Cream ตัวแรกที่พิมมีโอกาสได้ทดลองใช้แล้วมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือช่วยปกปิดและเติมริ้วรอยลึกนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยดูเรียบเนียนโดยไม่ตกร่องนะคะ แล้วยังช่วยเติมเซลล์ผิวที่ฝ่อตัวแล้วเนี่ยนะคะ ให้กลับมาอิ่มน้ำอีกครั้งทำให้ริ้วรอยร่องลึกต่างๆเนี่ยดูตื้นขึ้นนะคะ แล้วยังปราศจากนะคะซิลิโคนที่อุดตันผิวของเราเรียกว่า 0% เลยนะคะ ไม่มีเลยค่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะพิมพ์ได้ทดลองใช้เองแล้วนะคะ จึงอยากนำผลลัพธ์มาให้ดูกันนะคะว่าเช้าจดเย็นนะคะ Eucerin HYA CC Cream ตัวนี้เนี่ยไม่ทำให้ผิวของพิมพ์ crack ไม่มีตกร่องทั้งสิ้นเลยค่ะ สำหรับคุณสมบัติหลักๆของ Eucerin HYA CC Cream ตัวนี้เนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยคือช่วยเติมเต็มริ้วรอยลึกนะคะ แม้ในจุดที่แก้ไขยาก ไม่ว่าจะเป็นร่องแก้ม หางตาหรือหน้าผากนะคะ เพราะว่าเข้มข้นไปด้วยไฮยาลูรอนนาโนโมเลกุล 50 เท่า เรียกว่าขนาดเล็กกว่าไฮยาทั่วไปถึง 50 เท่าทีเดียวค่ะ อย่างที่2นะคะคือช่วยปกปิดผิวได้อย่างเรียบเนียนเป็นธรรมชาติ และไม่ทำร้ายผิวนะคะ เพราะว่าปราศจากซิลิโคนชนิดอุดตัน 0% ที่จะทำให้ผิวถูกบล็อกไม่ได้รับความชุ่มชื้นจากภายนอก ส่งผลให้ผิวแห้งและเกิดริ้วรอยลึกค่ะ นะคะมีโอกาสไปตรวจสภาพผิวนะคะ ที่เคาน์เตอร์ Eucerin ในร้านวัตสันนะคะ ทั้งก่อนและหลังจากที่ใช้ Eucerin HYA CC Cream ตัวนี้นะคะ เป็นระยะเวลา 4 สัปดาห์ ต้องบอกว่าผลลัพธ์เนี่ยนะคะ เป็นที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ แต่ทีนี้เรามาพูดถึงความรู้สึกระหว่างใช้กันดีกว่าค่ะ เพราะว่า CC Cream ตัวนี้ไม่เหมือน base makeup ทั่วไปนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เบาบางเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ความรู้สึกระหว่างใช้เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะสรุปแล้วตัวนี้เป็น base makeup หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกันแน่นะคะ เพราะระหว่างที่ลงไปบนผิวเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนเป็นครีมบำรุงมากกว่านะคะ แล้วก็หลังจากที่ลงแล้วเซ็ตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ให้ความรู้สึกเรียบเนียนมากอีกด้วยค่ะ เรียกว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยใช้ base makeup ตัวไหนมาก่อนเลยนะคะ เพราะว่ากังวลเรื่องริ้วรอยร่องลึกนะคะ แล้วก็จะ crack แตกระหว่างวันนะคะ ตัวนี้เป็นหนึ่งทางเลือก หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเคยใช้รองพื้น base makeup ตัวอื่นมาอยู่แล้วนะคะ อยากจะลองเปลี่ยนดูหรืออยากจะหาตัวใหม่มาทดแทนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่พิมเองก็อยากจะแนะนำค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่แน่ใจเลยจริงๆนะคะพิมแนะนำว่าลองทำการทดลองนะคะ แบบที่พิมโชว์ให้คุณเห็นตอนต้นวิดีโอก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะคะว่า base makeup ตัวนี้ CC Cream ตัวนี้ต่างกับตัวอื่นนะคะ ที่คุณมีอยู่อย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพิมพ์อยู่ที่ร้านวัตสันสาขาแถวโซนอโศกนะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยมาเพื่อที่จะตรวจสภาพผิวโดยเฉพาะเลยนะคะ หลายๆท่านทราบดีว่าพิมพ์เนี่ยไปตรวจสภาพผิว before มาแล้วนะคะ ที่งานของ Eucerin ที่ร่วมกันกับวัตสันนะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่พิมพ์ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ไปหลายสัปดาห์นะคะ คือ Eucerin Hyaluron CC Cream ตัวนี้นะคะ วันนี้เนี่ยต้องมาตรวจสภาพผิวนะคะ after กันดูซิว่าเป็นอย่างไรไงกันบ้างนะคะ โดยที่เครื่องตรวจเครื่องนี้นะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือ Advanced Skin Analyzer นะคะ สามารถตรวจสภาพผิวได้หลายอย่างมากๆนะคะ โดยสิ่งที่พิมสนใจมากที่สุดนะคะ คือเรื่องริ้วรอยและความชุ่มชื้นของผิวค่ะ เดี๋ยวเราไปตรวจสภาพผิวกันเลยค่ะ เอาละค่ะเมื่อสักครู่นะคะพิมก็ตรวจสภาพผิวเรียบร้อยแล้วนะคะต้องบอกว่าผลลัพธ์เป็นที่พึงพอใจเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับการใช้เครื่องตรวจตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ซื้อผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะคะอยากจะแนะนำว่าถ้ายังไม่เริ่มใช้มาตรวจสภาพผิวก่อนเริ่มใช้นะคะแล้วก็หลังจากที่ใช้ไปแล้ว 4-8 สัปดาห์ช่วงไหนก็ได้นะคะกลับเข้ามาตรวจอีกครั้งนะคะเพื่อจะพิสูจน์กันไปเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์นั้น work จริงหรือเปล่าค่ะแต่สำหรับสิ่งที่อยากจะปิดท้ายตรงนี้นะคะก็คือช่วงนี้นะคะ Eucerin ร่วมมือกันกับวัตสันนะคะจัดโปรโมชั่นสามารถที่จะซื้อ HYA CC Cream 1 ขวดนะคะแล้วจะแถมตัว Hyaluron Filler Serum ให้ด้วยบวกกับ Micellar Cleansing Water นะคะตั้งแต่วันที่ 21 เมษายนจนกว่าของจะหมดเท่านั้นนะคะเพราะนั้นถ้าเกิดท่านไหนสนใจแล้วก็รีบมาเลยค่ะ เอาละค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบแล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ